ไม่ได้
โดนรัฐประหารไปเลยเนี่ย
อืม อืม
อันนี้นะครับผมก็คิดว่า มันก็ถ้ามองรวมๆแล้วเนี่ยนะ มันก็ประสบความสำเร็จในระดับ
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะก็ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมบ้านพักของอาจารย์ไกรศักดิ์นะคะอยู่ใกล้ที่ทำงานมาก
ครับ
เห็นบอกว่าขี่จักรยานไปกลับ
ครับ
<laughs> ก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะอยู่ใกล้กันนิดเดียวเองปกติบ้านนี้แหมแต่งแบบว่ามีสไตล์มากอย่างที่เขาบอกว่าอาจารย์ไกรศักดิ์เป็นผู้ที่มีรสนิยมดีนะคะช่างเลือกสรรเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ในบ้าน
ก็ คุณอโนไทยแม่ของลูกสาวผมสองคนเขาก็ช่วยกันตกแต่งกันนะฮะ
อืมค่ะ
นี่ก็งานเขียนของลูกๆอัน
น้องๆเขายัง
นี้ของลูกๆครับ
เรียนหนังสือกันอยู่เลยใช่ไหมคะ
นี่ก็แม่เขา
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็เป็นบ้านของศิลปินนะคะมุมนี้เป็นเหมือนแกลเลอรี่แสดงงาน
ครับ คุณอโนไทยเขาเป็นศิลปินเหมือนกันก็สอนลูกในด้านนี้ก็ทำงานทางด้านศิลป์กันทั้งครอบครัว
ค่ะ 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 และอาจารย์เองมีอะไรที่เป็นหลักการโดยทั่วๆไปที่ปลูกฝังลูกๆไหมคะอย่างเรื่องของแนวคิดเรื่องสิทธิมนุษยชนแนวความคิดความอ่านของอาจารย์
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่อะฮะเท่าไหร่
ไม่เลยเหรอ
ก็สอนให้เขาให้ความเป็นธรรมนะฮะ
ค่ะ
ไม่ให้เป็นคุณหนูนักอะ แต่บางทีมันก็ช่วยไม่ได้นะ
อืม อืม อันนี้เป็นห้องอ่านหนังสือเหรอคะห้องทำงานเหรอคะ
นี่ห้องทำงานผม
ค่ะค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ในชีวิตอาจารย์บอกว่าหมดไปกับค่าหนังสือ
ไปเยอะเลยเดี๋ยวนี้เสียมากที่สุดคือ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับ ซีดีเรื่องดนตรี
ซีดี โอ้โหคุณผู้ชมคะไม่คิดว่าจะมาเจอห้องดนตรี professional มากๆเลยนะคะในนี้
ก็รู้สึกไม่อยากให้คนเห็นมากว่ารู้สึกว่าเรามันฟุ่มเฟือยไงไม่รู้ คือมีกีตาร์เยอะเนี่ย
ค่ะ
ซื้อมาในระยะ30กว่าปีนะ
ค่ะ ค่อยๆสะสมกันมาค่ะ
ก็สะสมมันมา30 กว่าปี
อืม ค่ะ
เล่นเพลงเดียวกันเนี่ยสมมตินะฮะ
ค่ะ
ถ้าผมเอากีตาร์ไฟฟ้าตัว Gibson Custom อันนี้มาเล่นเนี่ย มันจะแตกต่างกันไปมากเลยในการตีเพลงอันนั้นในการตีความเพลงอันนั้น
อืม อ๋อค่ะ
หรือใช้ตัว Taylor อะคูสติกอย่างนี้มันก็จะแตกต่างไปอีก
อารมณ์เพลงก็แตกต่างกัน
แล้วก็อะคูสติก ที่เป็นอะคูสติกสายเอ็นอะคูสติกสายเหล็กเนี่ยก็จะมี
ความแตกต่างกันอีก
ความแตกต่างกันอีก
อืมค่ะ Melody of สีลมอันนี้แอบไปเล่นดนตรีที่สีลมเหรอคะ
เล่นตีสีลม
อื
อันนี้เล่นกับคาราวาน
ม อืมค่ะก็เป็นมาดนักดนตรีที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนัก
ก็ไม่ใช่นักดนตรีสมัครเล่นนะส่วนใหญ่ดนตรีก็คือว่าเล่นคนเดียว
สมัครเล่นนะคะ
รู้สึกวงเดียวที่ยอมรับผมหน่อยก็คือวง คนตาบอดนะฮะ วง Memory <laughs> แล้วก็ วงคาราวาน
ค่ะ อันนี้ก็ดูเหมือนเป็นห้องทำงานของอาจารย์ด้วยมา
ครับครับนี่เป็นห้องทำงาน
ค่ะ เห็นกล้องอาจารย์เนี่ยเคยมีนิทรรศการแสดงภาพถ่าย
ครับ
เคยมีโอกาสได้ไปชมค่ะเกี่ยวกับเรื่องของท้องฟ้า
อ๋อครับ
ที่อาจารย์ต้องการที่จะนำเสนอให้สังคมเห็นว่าความรกของท้องฟ้าทุกวันนี้มันมีเยอะเหลือเกิน
ครับครับ
อาจารย์ก็เลยไปถ่ายภาพมาแล้วก็จัดการลบทิ้งซะ
ลบทิ้งโดยใช้ Photoshop แต่กว่าจะทำสำเร็จใช้เวลาเกือบ8 ปี <laughs> ในการ master ไอ้ Photoshop ด้วยเพราะ Photoshop นี่
ค่ะ
มันทำไม่ใช่ง่ายๆนะ
อืม
ทำง่ายๆแล้วเราใช้จินตนาการค่อนข้างจะมากว่าอะไรเนี่ยมันอยู่ข้างหลัง
อืม
ป้ายโฆษณาพวกนี้
ค่ะ
นะครับ
แต่ทราบมาว่าล่าสุดนี้เร็วๆนี้ค่ะอาจารย์จะมีการทำงานศิลปะที่เป็นการสะท้อนสังคมอีกเช่นเดียวกันว่าด้วยเรื่องของปัญหาคอร์รัปชัน
ครับ
ยังไงฮะอาจารย์จะทำยังไงคะ
คือตอนนี้ผมไปนั่งเป็นรองประธานที่ คณะกรรมการที่ดูแล ศูนย์ พัฒนาความรู้นะครับ
อืม
แห่งประเทศไทย
ค่ะ
ชื่อพูดจริงๆสั้นๆคือสบรเนี่ยนะครับสบร
สบรค่ะ
งบประมาณทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ใช้ไปในด้านทางศิลปะที่มีสาระเนื้อหา
ค่ะ
นะครับ ในด้านเรื่องเกี่ยวกับการ อนุรักษ์
อืม
ลุ่มแม่น้ำปิงอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นะโครงการเรื่องเกี่ยวกับ การพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
โครงการพัฒนา หรือโครงการที่จะปกป้อง ประมงขนาดเล็กในภาคใต้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็โครงการที่สำคัญอันหนึ่งมันต้องมีด้านวัฒนธรรมที่ผมทำอยู่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับศิลปะของการ ฉ้อราษฎร์บังหลวง
ค่ะ
เป็นงานที่ต่อต้าน
การคอร์รัปชัน
การ คอร์รัปชันการฉ้อราษฎร์บังหลวงเนี่ยในเชิงของศิลปะนะฮะให้ศิลปินรับรู้
อืม ค่ะ
ว่าคอร์รัปชันเนี่ยในเชิงผลของ การลบเนี่ยในด้านทางการเมืองในด้าน สังคมในด้านทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
นะครับก็จะอาศัยอาจารย์แก้วสรร
ค่ะ
อธิโพธิอาจารย์ขวัญสวน
อืม
น้องฝาแฝดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาเป็นมีส่วนร่วมด้วย
อืมค่ะ
กับงานนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีศิลปินที่มีชื่อเสียงอีก10 กว่าคน
ค่ะ
ครับผม
ฟังดูแล้วดีจังเลยนะคะ นอกจากเรื่องของพิษภัยเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันจะเป็นประเด็นหลักๆในช่วงหลายปีมานี้นะคะ และมีการตรวจสอบทำให้สังคมนั้นเห็นความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
ว่าใครทำอะไรยังไงไว้เนี่ยสามารถที่จะนำเสนอเป็นรูปแบบงานศิลปะ
ครับ
นะคะ ออกมาแล้วเผยแพร่ในวงกว้าง
นะแล้วเรามีโครงการด้วยนะครับที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับ การเก็บข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ค่ะ อืม
ตั้งแต่ฆ่าตัดตอน
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับเสะตากใบนะครับ
ค่ะ อุ้มฆ่าทั้งหลาย
อยาก อุ้มฆ่าทั้งหลายแล้วอยากจะให้มีการ
อืม
ช่วยเหลือเป็นครั้งแรกเลยนะครับเป็นงบประมาณที่ออกจากรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับหน่วยงานของรัฐบาลเนี่ยไปช่วยเหลือ ผู้ที่ได้กระทบกระเทือนในเรื่องนี้
อืม
นะครับ ที่ผู้ที่บาดเจ็บ
ค่ะ
นะครับผู้ครอบครัวที่ ของผู้ที่ โดนฆ่าไปตายไป
อืม
แล้วก็หวังว่า งานอันนี้เนี่ยจะทำให้ เหตุการณ์ที่เลวร้ายเหตุการณ์ที่สร้างความหวาดกลัวทั่วประเทศเนี่ย สร้างความมั่นใจต่อประชาชนมากขึ้น
ค่ะ
นะครับให้เขา กล้าที่จะมาเผชิญกับ กระบวนการยุติธรรม
อืม
มากขึ้น
ค่ะ
เราหวังอันนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นแนวทางที่การใช้ศิลปะนั้นเป็นการให้ความรู้กับคนในสังคมด้วยนะคะ
ครับ
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมนั้นเป็นอะไรแล้วก็จะช่วยกันได้อย่างไรบ้างโดยผ่านงานศิลปะนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ไกรศักดิ์ ชุณหะวัณมากเลยนะคะที่เปิดโอกาสให้เราได้มานั่งพูดคุยรับรู้ถึงแง่คิดแนวคิดมุมมองและก็ที่สำคัญที่สุดดิฉันว่าที่ได้แน่ๆเลยคือศิลปะการใช้ชีวิตของอาจารย์ที่น่าจะเป็นแบบอย่างให้ใครหลายๆคนเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์กับภารกิจหน้าที่การงานของตัวเองด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ แทบจะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าบุรุษวัย 60 ปีท่านนี้ยังคงใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและก็ความคิดสร้างสรรค์ที่สำคัญที่สุดความปรารถนาดีที่อยากจะให้สังคมเรามีพัฒนาการไปในสู่สิ่งที่ดีขึ้นค่ะและนี่ก็เป็นอีกแบบอย่างหนึ่งในการใช้ชีวิตที่เราหลายๆคนอาจจะนำมาเป็นแบบอย่างได้นะคะกลับมาพบกับรายการคุยนอกรอบแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ